ใครอะ ใครอะลูกรูปหล่อจังนะ หืม หืม คอแข็งแล้วเด้อนี่เดือนเดียวเห็นไหมตั้งอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเขาตั้งคอเขาเองนะเนี่ยแม่ เนี่ยหัวไม่ได้ชนหน้าอกย่านะเนี่ย อืม คอแข็งแล้ว เขามองโทรศัพท์น่ะเขาเขาดูย่ากับดูตัวเขาอะ <laughs> อืม รู้หมดเลยเด้หูได้ยินนู่นได้ยินนี่ ยังปากไม่เป็นเฉยๆน่ะ แต่หูเขาสัมผัสได้ยินทุกอย่างตาเขาก็เห็น ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะนั่นมองตามโทรศัพท์ ดูดิ ดูดิดูดิ